พี่ตุ๊กชอบไปเที่ยวเพราะอะไร
เขาแบบชอบความบันเทิง <laughs> ส่วนผมชอบนอน
ทำไมเพราะอะไรถึงไม่ชอบเที่ยวพูดเลย
ง่วงไม่สนุก
เที่ยวไม่สนุก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคำต้องห้าม
วันนี้เป็นคำต้องห้ามพิเศษเพราะว่าเรา outdoor อยู่ท่ามกลางธรรมชาติในลักษณะปิกนิกและเราก็มีน้ำดื่มและเราก็มีหญิงสาวสวย2คน
ถูกต้องครับ นี่
เออ
คนหนึ่งเราไม่ต้องพูดเพราะโผล่กลับมาบ่อยๆอิ๋งนี่ส่วนอีกคนต้องพูดถึงเขาซะหน่อยเพราะเขาเนี่ย
แขกรับเชิญพิเศษของเราครับ
เขาท่องมาแล้วทั้งโลก
คุณมิ้น I Roam Alone นี่เอง คำต้องห้ามนี่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ข้างในที่มาอยู่ข้างนอกตอนนี้
อ๋อใช
เพราะว่ามีลูก่ค้า
เพราะว่ามิ้น
อ๋อ
เพราะว่าเป็นท่องเที่ยวบ่อย
เพราะว่ามิ้นเอาใจมิ้นเลย
เพราะว่ามิ้นถ้าเราไปอยู่ในออฟฟิศมิ้นจะรู้สึกว่าอาจจะไม่เป็นตัวเองเพราะมิ้นต้องออกเดินทาง
เออ จริงๆชอบนะจริงๆเป็นชอบในออฟฟิศมากกว่า
เอาจริงป่ะ
ไม่บอกแต่แรกวะเนี่ย
ไม่บอกตอนนี้เดินทางเยอะอยู่ไหมครับ
เยอะเหมือนเดิมค่ะนี่เพิ่งไปไนจีเรียเพิ่งกลับมาค่ะ
ที่หลังไปเที่ยวแบบโหดๆเอาพี่เหว่งไป
ไม่เอาพี่ไม่ไปพี่
ภาระภาระพี่ภาระ
อ๋อ
ภาระไอ้มิ้น
มิ้นเป็นภาระพี่เหว่งเหรอ
กูไม่ไหวแล้วว่ะพี่
ไม่มินไม่อยากเป็นภาระพี่ไงเออถ้าเราจะพกอะไรไปเราก็ต้องพกแบบ MSI ไปไงซึ่งเป็นตัวช่วยของเราแล้วก็
เฮ้ยเข้าแล้ว กำลังหาช่องเลย
ไม่เป็นภาระอด
เพราะปกติเวลาเราท่องเที่ยวตลอดยังไงเราก็ต้องมีคอมพิวเตอร์มีอะไรเพราะเราทำงานออนไลน์
เออ ใช่เรา backup ฟุตตลอดแล้วมันต้องเร็วด้วย
ต้องเป็นคอมพิวเตอร์ที่แข็งแรงทนทาน
บางเบา ประสิทธิภาพสูง
โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ MSI Series Business and Productivity นะครับมาพร้อมดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยน่าเชื่อถือนะครับมีประสิทธิภาพนะครับปอดเชื่อมต่อเหมาะสำหรับทุกงานครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการทำงานในองค์กรนะครับพิมพ์เอกสารใช้เรียนประชุมออนไลน์แม้แต่การ present งานที่มันวุ่นวายก็ทำได้ไม่มีปัญหาฟังก์ชันครบครันมาพร้อมความสะดวกในการพกพาด้วยตัวเครื่องที่บางเบาแต่ยังแข็งทนทานพร้อมลุยไม่ว่าจะไปที่ไหนลุยเลยดีกว่า
เริ่มเลยนะ
มา
มิ้น
ไม่ค่ะ
อะไรมากยังไม่ได้ถามอะไรเลย
พี่คุยอะไรกับมันเยอะแยะ
มิ้นคือปกติเนี่ยเวลาเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมิ้นเหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะ
หรอ
สมมุติเวลาอากาศร้อนมากๆเนี่ยเราต้องทนไหมหรือว่าเราจะเข้าร่มไปเลย
เข้าร่มค่ะ
พี่ดูสู้แดดแบบทนทาน
ทำไมทุกคนลุมมิ้นจังเลย
ให้เกียรติไงพี่เติ๊ดคิดว่ามิ้นกับอิ๋งเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่
มิ้นนี่น่าจะ 24สวย
มิ้นยังสวยไหม
เนี่ยแล้วบอกว่าตัวเองเก่งดูตัวจริงดีกว่ามิ้นนี่นะเราอยู่กับคอมพิวเตอร์ MSI ปกติเนี่ยเขาใช้เล่นเกมทำงานหล่นปัง
ใช่ ไม่เจ๋งค่ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันดี
ดียังไง
เพราะว่ามันเบา
เบายังไงเบายังไง อ้าวยังไม่มีคำว่าเบาบนหัวกู
เก่งมากเก่งมาก
รู้อยู่แล้วด้วยอ่ะ
โอเคมิ้นเล่นเป็นแล้วนะอ่ะรอบต่อไปเอาจริงละ
เอาจริงแล้ว
หนักป่ะ
แล้วทำไมถึงคิดว่าหนัก
เพราะของพี่เบาไง
โอ้โห
มินนึกว่าพวกพี่จะเก่งกว่านี้นะคะ
เฮ้ย เริ่มละ
มิ้นครับทริปต่อมาไปไหนครับ
อินโดนีเซียค่ะ
เฮ้ย
ไปทำอะไรครับ
ไปบอร์เนียวเหรอ
เฮีย
เอาจริงๆพี่ตอนพี่
แย่งกันใหญ่เลย
อยาก
แย่งอ่ะแย่งอ่ะ
อ่ะให้พี่เติ๊ดเริ่มก่อนก็ได้
นี่คำว่า start เหรอ
โอ้โห มันรู้เร็วจังวะ
ปกติพี่ไปนานไหมเวลาไปเที่ยว
ลองเหรอ คำนี้คำว่านา
นา
นาเติมนอนหนูชัวร์ตอบเลยยังได้แต่ไม่ตอบ รอพลาดก่อนไอ้เติ๊ด
ครับ
คอมพิวเตอร์เนี่ยเครื่องเนี้ยปกติถ้าไม่ใส่แบตเตอรี่มันก็เปิดไม่จ้าตา
ผมใช้มานานแล้ว MSI ผมใช้มานานแล้ว
ไหนพี่ลองกดเปิดดิ
เฮ้ยมันเปิดตรงนั้นเหรอ
มันเปิดอยู่แล้ว
ไอ้เติ๊ด ของมิ้นท์น่ะ
โอ้ทำไมคะ
คำว่าตด
เหม็น
ตูด
ใหญ่
เรื่องนี้มีคนรู้หรือยัง
เข้าห้องน้ำนานไหมพี่เหว่งปกตินานปกตินานมากเพราะว่าพี่เหว่งเป็นชั่วโมง
ใช่ก็ไม่ได้แป๊บแป๊บอ่ะใช้เวลาพอสมควรบางทีก็เข้าห้องน้ำ64 ชั่วโมง
โอ
เข้าไป้นั่งตดนั่งอึเล่นๆของอิงเนี่ยจะเข้าตอน8 โมง
อืม
แล้วก็โผล่ออกมา
อะไรโผล่อะไรโผล่
อะไรโผล่ล่ะ
ขี้ ไม่ขี้เหรอ ขี้นานไหม
ไม่เลยขี้เป็นคำอยากถ่ายท้องนานไหม
ถ่ายท้องถ่ายท้องถ่ายท้องนาน
คิวสอง
เขาว่านาน
เฮ้ยพี่
ตดเหรอขี้
อิง
อย่า
หลังเลิกงานแล้วไปไหนไปไหนไปไหน
ฉันเจอนกตัวหนึ่ง มันถามฉันว่าจะ
ไปไหนเหรอ
เขาตายง่ายเหมือนกัน
ง่ายมากง่ายมาก
จงเดินเข้าป่า
เฮ้ยนี่นิสัยไม่ดีนะไม่นับนะตะกี้ชวนคุยกันยังไม่ได้เล่นเลย
บอกแล้วบอกกันแล้ว
ปกติพี่มิ้นจริงๆเป็นคนที่ไหนแบบจังหวัดอะไรดั้งเดิม
กรุงเทพ
อ๋อเป็นคนกรุงเทพ ที่อิงเห็นนะคือพี่มิ้นอยู่บ้านกับที่มีแม่ใช่ไหม
ใช่
อยู่แถวไหนคะนั้น
แถวนี้
แถวใกล้ๆอ่ะ
แถวนี้ก็อยู่แถวนี้แล้วก็ไปออฟฟิศแล้วก็สลับสลับวนไปวนมาทั้งวันก็อยู่บ้าน
เฮ้ย ตายง่ายๆเลย
กลับบ้านเรา รักรออยู่
ไอ้หญิงคำว่าอะไร
หนี
เฮ้ย
หนีมาไงวะ
แถวนี้แถวนี้หนีหนี
หนีอะไรไม่หนี
หนี
ไม่หนีไม่หนีไม่ใช่
อะไรอ่ะโอ้ย
เทพหลังๆได้คะแนนกระจอกตลอดเวลาเลย อ่ะ
อ่ะ
ไม่พูดแล้ว
เมื่อเช้าแปรงฟันยัง
เรียบร้อยค่ะ
ยังไงอ่ะ
ที่ไหน
แบบไหนแบบไหน
ตายแล้วถอดมาได้เลยมิ้นจริงแล้วตอนนี้เธอห้ามพูดแล้ว ตอนนี้เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรทั้งนั้นเลยอิงช่วงนี้เนี่ยพี่เห็นอิงชอบกินมังเป็นเพราะว่าอิงกำลังลดหุ่นอยู่เหรอ
ใช่หรือไม่
จริงหรือเปล่า
อิงกินเนื้อสัตว์
อิงกินเนื้อสัตว์
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
เติ๊ด
ครับ
วันนี้ผมไม่ล่าเริงเลย
เพราะอะไร
because
because
เอาแล้ว
พี่เหว่งทายคำบนหัวเก่งอ่ะ พี่ตุ๊กชอบไปเที่ยวเพราะอะไร
because
เพราะอะไรเขาถึงชอบไปเที่ยวเพราะอะไร
เขาร่าเริง เขาแบบชอบความบันเทิง ส่วนผมชอบนอน
ทำไมเพราะอะไรถึงไม่ชอบเที่ยวพูดเลย
ง่วงไม่สนุก
เที่ยวไม่สนุกเที่ยวไม่สนุก
ตายแล้วพี่คิวพี่โปรยไปกูได้แต้มเพราะไอ้เหี้ย ไม่ใช่เพราะเหรอ
พี่เติ๊ดเอาจริงแล้วดิ
พี่ไม่พูดใช่ป่ะ
อิง
อุ้ย
ทำไมถึงโสดมานานขนาดนี้
โอ้โหแรงนะ
มีคนมาจีบเยอะ
แล้วทำไมถึงไม่เลือกสักคนหนึ่ง
ไหนลองเปล่า
อย่าแย่งอย่าแย่ง เหยื่อผม
ลั่นป่าไปหมดแล้วเนี่ย
คุณภาพของผู้ชายลักษณะไหนที่อิง จะตกหลุมรัก
ชอบผู้ชายที่แบบทำอะไรเร็วๆแบบว่องไว
คล้ายๆโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เหรอ
โอ้โห
ยังไงมันยังไง
เบา
สบาย
มันยังไงอีก
flat fast
มันพองเหรอ
flat flat
มันแบนเหรอ
so good
flat บาง
บาง
I am a man of constant sorrow.
เก่งมาก ปกติพี่ขับรถแบบถึงสายเหมือนกันนะเราอะ
พี่ขับโทษ
พี่นั่งมาเฉย
ไม่แต่พี่เติ๊ดเขารีบแล้ววันเนี้ย
อ๋อ fast
เราถามเร็วตอบเร็วกันดีกว่า
มาโอ้โหเอาแล้ว
เอาดิภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้
ได้ไหม Yellow
สีเหลือง
สีเหลือง
Mango
เล่นด้วยสิ
เหงาเหรอ
เหงา
รู้แล้วใช่ไหม
ขโมยได้ไหม
รู้คำบนหัวแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
ทุกคนก็รู้หมดนั่นแหละ
มินไม่น่ารู้นะ
พี่รู้ มินรู้
พี่ไม่รู้นะ
มินรู้
โอ้
ของผมคำว่าเร็วครับ
ทน
อุ้ยไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย
รอดได้ไงอ่ะ
อีกคำว่าอะไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นับ1 2 3ต้องตอบแล้ว 1
รู้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เร็วเร็วเดี๋ยว 2 ตอบ
อย่าเพิ่งอ๋อเบาเอ้ยไม่ใช่เบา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 
โอ้ ยยอดแม่งสุดยอด
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกที่อะไร
ที่โหลไง
จริงอิงก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ชนะ
เฮ้ยมิ้นท์ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่มา และคอมพิวเตอร์ MSI ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่มา
สำหรับใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของโน้ตบุ๊ก MSI Series Business and Productivity นะครับหรือซีรีส์อื่นๆ
พี่ปิดตาไว้เดี๋ยวเขารู้ว่าพี่ดูสคริปต์สามารถดูรายละเอียดเกี่ยวกับส่วนลดได้จากลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะครับ
แล้วก็จะมีโปรโมชั่นของแถมแบบนี้ค่ะเป็นของแถมพรีเมียมค่ะโอ้
อีกมากมายเลยนะครับเนี่ย มิ้นทีหลังไป เซาท์แอฟริกานะชวนได้นะ
เราไม่ชอบเที่ยวไม่ใช่หรอ
เฮ้ยทีหลังไปเล่นคำต้องห้ามที่เซาท์แอฟริกาไหมล่ะ
ไปไหมไปไหม
ให้มิ้นฝากผลงาน
ก็ติดตามมินได้ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะช่อง I Roam Alone แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีเปิด Discord ด้วยเป็นช่องสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจะมีแต่ตัวจี๊ดๆมารวมกันอะไรเงี้ยก็รอติดตามกันได้
โอเคครับสำหรับวันนี้เทพลีลาและ I Roam Alone ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีค่ะ เรียบร้อย
เทพลีลา เทพลีลา